สวัสดีครับ ผมชื่อนายอศลย์ อุฒาธรรม รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองหกสอง ครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ในหัวข้อการตรวจจับต่อมน้ำเหลืองจากภาพเนื้อเยื่อ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Lymph Node Detection for Histological Image ครับ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธรวิเชษฐ์ ทิติจรูญโรจน์ครับ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน ห้า หัวข้อครับ คือ หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ สอง วัตถุประสงค์ สาม วิธีการดำเนินการวิจัย สี่ ผลการทดลอง และ ห้า บทสรุปครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ อย่างแรกครับ ผมอยากจะพาไปรู้จักกับภาวะบวมน้ำเหลืองกันก่อนครับ เพราะว่าภาวะดังกล่าวเนี่ยครับทำให้เกิดโปรเจกต์นี้นั่นเองครับ โดยที่ภาวะบวมน้ำเหลืองนะครับ หรือว่า lymphedema เป็นภาวะที่มีการสะสมหรือว่าคั่งค้างอยู่ของน้ำเหลืองเนี่ยที่ชั้นใต้ผิวหนังของร่างกายในปริมาณมากครับ โดยที่สาเหตุหลักๆนะครับ ก็เกิดจากผู้ป่วยเนี่ยได้รับการผ่าตัดใกล้กับบริเวณของต่อมน้ำเหลือง หรือว่าอาจจะได้รับการฉายรังสีใกล้กับบริเวณของต่อมน้ำเหลืองนั่นเองครับทำให้ทางเดินน้ำเหลืองที่มีอยู่เดิมเนี่ยครับอาจจะอุดตันถูกทำลายหรือว่าเสียหายได้นั่นเองครับ ดังนั้นครับหนึ่งในวิธีการรักษาก็คือศัลยกรรมแพทย์ครับจะทำการปลูกถ่ายต่อมน้ำเหลืองจากบริเวณอื่นเข้ามาครับแล้วก็มาดูดซับน้ำเหลืองที่สะสมค้างๆอยู่นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันแพทย์ก็ ทราบเพียงว่าณจุดไหนของร่างกายบ้างครับมันมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ทราบตำแหน่งที่ชัดๆหรือว่าแน่ชัดนั่นเองครับว่าณจุดไหนของร่างกายกันแน่ที่มันมีประชากรต่อมน้ำเหลืองอยู่หนาแน่นครับ ดังนั้นครับแพทย์ประจำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลจึงได้ มีโปรเจกต์ที่อยากจะศึกษาประชากรของต่อมน้ำเหลืองนั่นเองครับแต่ทีนี้ครับในการศึกษาต่อมน้ำเหลืองในแต่ละครั้งนะครับพบว่ามันมักจะใช้เวลามากถึง สาม เดือนด้วยกันครับโดยขั้นตอนที่ส่งผลให้การศึกษา ในหนึ่งการศึกษาใช้เวลานานนะครับก็คือขั้นตอนการคัดกรองภาพต่อมน้ำเหลืองนั่นเองครับ เพราะว่าในขั้นตอนดังกล่าวนะครับ มักจะต้องใช้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับภาพสแกนหรือว่าพยาธิแพทย์ครับมาทำการคัดกรองภาพต่อมน้ำเหลืองด้วยตนเอง ทีละภาพทีละภาพครับโดยที่ภาพต่อมน้ำเหลืองตัวนี้ครับ สามารถมีได้ถึง หนึ่งหมื่น ภาพด้วยกันครับ ดังนั้นครับ จากปัญหาเมื่อกี้ครับทำให้การศึกษาในการศึกษาเนี่ยมันใช้เวลาถึง สาม เดือนเลยครับและนอกจากนี้แพทย์ที่มาทำการคัดกรองต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนกับเราใช่ไหมครับดังนั้นแพทย์อาจจะเกิดความเหนื่อยล้า จนทำให้จำนวนของต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงได้นั่นเองครับ ดังนั้นครับจากผลกระทบดังกล่าวเนี่ยจึงทำให้เกิดโปรเจกต์การตรวจจับต่อมน้ำเหลืองจากภาพเนื้อเยื่อนั่นเองครับ สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์ด้วยกัน สาม ข้อครับ ก็คือ หนึ่ง ครับเพื่อศึกษาลักษณะของชุดข้อมูลภาพเนื้อเยื่อนั่นเองครับ สอง ครับเพื่อศึกษาวิธีการตรวจจับวัตถุที่มีอยู่ในปัจจุบันครับหรือว่าศึกษาวิธีการทำ Object Detection นั่นเองครับและ สาม ครับเพื่อนำความรู้จากข้อ หนึ่ง และข้อ สอง เนี่ยมาประยุกต์ใช้พัฒนาเป็นวิธีการตรวจจับต่อมน้ำเหลืองจากภาพเนื้อเยื่อนั่นเองครับเพื่อไปแบ่งเบาภาระของแพทย์ครับ โดยที่ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับก็คือ หนึ่ง ครับเข้าใจลักษณะของชุดข้อมูลภาพเนื้อเยื่อครับ สอง ครับเพื่อรู้จักวิธีการทำ Object Detection ที่มีอยู่ในปัจจุบันว่าณตอนนี้มันมีการทำแบบไหนอย่างไรบ้างครับ และ สาม ครับก็หวังว่าจะได้รับแนวทางการพัฒนาวิธีการตรวจจับต่อมน้ำเหลืองจากภาพเนื้อเยื่อนั่นเองครับ สำหรับ สาม นะครับวิธีการดำเนินการวิจัยครับ
อย่างแรกนะครับก็จะพูดถึงการเก็บตัวอย่างชุดข้อมูลครับ ซึ่งชุดข้อมูลภาพเนื้อเยื่อที่นำมาใช้ในการทดลองในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากแพทย์ประจำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ เป็นผู้จัดหาให้ครับ โดยการเก็บตัวอย่างชุดข้อมูลก็มีขั้นตอนดังนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ แพทย์จะทำการตัดชิ้นเนื้อบริเวณใกล้ๆกับต่อมน้ำเหลืองเนี่ยครับออกมาครับ จากนั้นแพทย์ก็จะนำเอาชิ้นเนื้อที่ตัดมานะครับ ไปฝานเป็นชิ้นบางๆครับ จากนั้นแพทย์ก็จะเอาชิ้นเนื้อที่ฝานแล้วเนี่ยครับมาย้อมสีเพื่อทำให้ เนื้อเยื่อของต่อมน้ำเหลืองมันชัดเจนขึ้นมานั่นเองครับ จากนั้นครับแพทย์ก็ทำการจำแนกแยกประเภทว่าภาพเนื้อเยื่อที่ ได้มาเนี่ยมันมีต่อมน้ำเหลืองประเภทใดบ้างครับ โดยแพทย์ก็จะทำจะทำขึ้นมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ พร้อมกับส่งให้ทางเราเลือกครับว่าเราอยากได้ต่อมน้ำเหลืองแบบไหนบ้างครับ เพื่อเอาไปทำเป็นชุดข้อมูลครับ จากนั้นครับเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วครับ แพทย์ก็จะเอาข้อมูลที่เราเลือกตรงเมื่อกี้ครับ ไปทำการสแกนออกมาเป็นภาพดิจิทัลครับ โดยใช้เครื่องที่เรียกว่าเครื่องสแกนสไลด์แก้วชนิดอัตโนมัติครับ จากนั้นนะครับ แพทย์ก็จะเอาภาพที่สแกนออกมาได้แล้วเนี่ยครับ มาทำเฉลยครับ โดยแพทย์ก็จะทำการวงบริเวณของต่อมน้ำเหลืองให้ครับ พร้อมกับส่งให้เราไปปฏิบัติการต่อไปครับ สำหรับแนวทางการวิจัยนะครับ ในการตรวจจับต่อมน้ำเหลืองในครั้งนี้เนี่ยเราจะ พัฒนาขึ้นมาจากวิธีการที่เรียกว่า Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น ครับ โดยที่วิธีการ Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น นะครับ ก็เป็นวิธีการที่พัฒนามาจากวิธีการที่เรียกว่า Faster อาร์ ซี เอ็น เอ็น อีกครั้งครับ โดยลักษณะ หลาย ๆ อย่างก็คล้าย ๆ กันครับ อย่างเช่นก็จะมี backbone เหมือนกันนะครับ จะมีส่วนที่เรียกว่า อาร์ พี เอ็น เหมือนกันครับ แต่ส่วนที่แตกต่างเนี่ยก็จะเป็น Fast อาร์ ซี เอ็น เอ็น ครับ โดยที่วิธีการที่เรียกว่า Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น ก็จะมีการดัดแปลงตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับ โดยวิธีการของ Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น นะครับ ได้มีการทำซ้ำ loop ตรง Faster อาร์ ซี เอ็น เอ็น ครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับมีการเข้า อาร์ โอ ไอ Pooling ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการทำนายผล อ่าแล้วก็มีการปรับปรุงตำแหน่งของสี่เหลี่ยมปิดล้อมวัตถุ ก็คือทำ classification ทำ regression และทีเนี้ยก็ส่งไปเข้า R O I pooling ใหม่ แล้วก็ทำ classification regression อีกรอบนึงครับ ซึ่งเขาได้ทำซ้ำตรงเนี้ยทั้งหมดเพิ่มขึ้นมาอีก สอง รอบครับ ถ้าเรากลับไปดูเนี่ยจะเห็นว่าวิธีการ faster อาร์ ซี เอ็น เนี่ยมันเข้าทีเดียวปุ๊บ แล้วก็ออกเป็นผลลัพธ์เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนของ Cascade เนี่ยเขามีการเอามาทำซ้ำอีก สอง รอบครับ ถึงจะได้เป็นผลลัพธ์นั่นเองครับ สำหรับแนวทางการวิจัยนะครับ เราก็จะยึดมาจาก Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น ครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า วิธีการด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ครับ การสกัดคุณลักษณะหรือว่า Feature Extraction ครับ โดย Feature Extraction นะครับ เราก็จะพบในส่วนของ Backbone ครับ ในวงกลมสีแดงๆนั่นเองครับ โดยการสกัดคุณลักษณะหรือว่า Feature Extraction นะครับ เป็นขั้นตอนที่ใช้ในการดึงเอาคุณลักษณะอะไรบางอย่างครับ ออกมาจากรูปภาพที่เราป้อนเข้าไปนั่นเองครับ โดยในส่วนนี้นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำให้เราอัตโนมัติครับ โดยคอมพิวเตอร์ก็จะดึงเอาคุณลักษณะที่คอมพิวเตอร์มองว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็สามารถนำไปทำนายเป็นผลลัพธ์ได้นั่นเองครับ โดยลักษณะของชั้น convolution นะครับ ก็มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนด้วยกันครับ นั่นก็คือชั้น convolution แล้วก็ชั้น pooling ครับ โดยในส่วนของชั้น convolution นะครับ ก็จะเป็นส่วนหลักที่ใช้ในการสกัดคุณลักษณะเลยครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะทำการเรียนรู้แล้วก็เลือกคุณลักษณะแบบอัตโนมัติครับ โดยที่จำนวนชั้น convolution เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นความซับซ้อนของภาพจำนวนคลาสหรือว่าข้อจำกัดของคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ โดยวิธีการทำงานนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะนำเอาภาพที่รับเข้ามาเนี่ยมาคูณกับ kernel ครับ แบบตำแหน่งต่อตำแหน่งหรือว่าจุดต่อจุดเลยครับ ซึ่งโดย kernel ตัวนี้นี่แหละครับที่จะเป็นตัววัดว่าคุณลักษณะใดเนี่ยควรจะเด่นขึ้นมา หรือว่าคุณลักษณะใดควรจะถูกลดอิทธิพลลงไปครับ จากนั้นครับต่อไปก็เป็นส่วนของ pooling ครับ โดยในส่วนของ pooling นะครับ หลักๆก็คือจะทำหน้าที่ในการลดขนาดของ feature map ลงครับ เพื่อช่วยในการลดการใช้ทรัพยากรของคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ เพราะว่าเมื่อเรารันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราจะพบว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องเก็บทั้ง feature map แล้วก็ที่เราสกัดคุณลักษณะไปแล้ว แล้วนอกจากนี้ก็ยังต้องสกัดคุณลักษณะใหม่ๆด้วยครับ ดังนั้นครับเขาจึงใส่ชั้น pooling ขึ้นมา เพื่อทำให้การรันเนี่ยมันราบรื่นขึ้นนั่นเองครับ โดยเมื่อเราทำการสกัดคุณลักษณะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาเป็นผังคุณลักษณะครับ จากนั้นครับก็จะส่งไปที่ขั้นตอนที่สองครับ นั่นก็คือการสกัดพื้นที่ที่สนใจหรือว่า region proposal ครับ โดย region proposal นะครับ ก็จะพบอยู่ในข้างบนนั่นเองครับ ตรง อาร์ พี เอ็น ครับ สำหรับการสกัดพื้นที่ที่สนใจหรือว่า region proposal นะครับ ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ในการหาว่า feature map ที่เราทำ feature extraction ออกมาได้เนี่ย มันมีตรงไหนบ้างที่มันน่าจะมีวัตถุอยู่ครับ โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า region proposal network ครับ หรือว่า อาร์ พี เอ็น นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ได้มาจาก เทคนิคที่เรียกว่า Faster อาร์ ซี เอ็น เอ็น ครับ วิธีการทำงานของมันนะครับ อย่างแรกเราจะต้องมีการกำหนดขนาดของกล่องสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ โดยที่กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า anchor box ครับ โดยปกติจะมีทั้งหมด เก้า รูปแบบด้วยกันครับ ก็คือจะมี สาม ขนาด แล้วก็ในแต่ละขนาดก็จะมีอีก สาม รูปร่างนั่นเองครับ เพื่อให้ครอบคลุมความเป็นไปได้ของวัตถุมากที่สุดครับ ของรูปร่างของวัตถุครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วครับ เราก็จะเอา anchor box ตรงนี้ครับ ไปไปวิ่งในทุกๆจุดของภาพเลยครับ เราก็จะได้เป็นชิ้นส่วน เป็นชิ้นส่วนของ feature map ออกมาครับ ในแต่ละรูปแบบของ anchor box ครับ จากนั้นครับ เมื่อเราสังเกตเห็นใน อาร์ พี เอ็น เนี่ย มันจะมี network เล็กๆ ซ่อนอยู่ครับ โดยตรงนี้นี่แหละครับ ที่เขาจะใช้ในการกรองว่า ชิ้นส่วน anchor box อันไหนบ้างครับ ที่มันมีวัตถุอยู่จริงๆครับ โดยส่วนนี้ก็จะตัดเอาเฉพาะอันที่มันน่าจะมีวัตถุอยู่ครับ โดยที่ผลลัพธ์ที่ออกมาจากตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า region proposal ครับ หรือว่าพื้นที่ที่สนใจนั่นเองครับ โดยสุดท้ายนะครับ เมื่อทำเสร็จขั้นตอนการสกัดพื้นที่ที่สนใจเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ออกมาเป็นตำแหน่งของพื้นที่ที่น่าจะมีวัตถุอยู่นั่นเองครับ ก็ไปสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับ นั่นก็คือการทำนายผลลัพธ์ครับ หรือว่า classification สำหรับ classification นะครับ เราก็จะทำการตรงวงกลมสีแดงนี่เองครับ แต่จะเห็นว่าก่อนที่จะมาถึงเนี้ยมันต้องมีการผ่าน อาร์ โอ ไอ pooling แล้วก็ผ่าน fully connected หรือว่าชั้นเชื่อมโยงสมบูรณ์ก่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูกันที่ อาร์ โอ ไอ pooling ก่อนครับ โดยที่ในตัว อาร์ โอ ไอ pooling นะครับ มันก็จะต้องมี input ใช่ไหมครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็มี สอง อันด้วยกันครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น สอง อันนี้ครับ จะเห็นว่าตำแหน่งของ อาร์ โอ ไอ pooling อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงสีแดงๆเนี่ยครับ จะเห็นว่าตรงสีแดงๆเนี่ยมันรับผลลัพธ์มาจาก อาร์ พี เอ็น แล้วก็ backbone ครับ ดังนั้นผลลัพธ์ที่รับเข้ามาก็เลยจะเป็น feature map แล้วก็เป็นตำแหน่งของพื้นที่ที่สนใจนั่นเองครับ จากนั้นนะครับก่อนที่จะไปดูว่ามันทำยังไงต่อเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่า อาร์ โอ ไอ pooling หรือว่า region of interest pooling มันเอาไว้ทำอะไรครับ โดยตัวนี้นะครับหลักๆมันจะทำหน้าที่ในการแปลงพื้นที่ที่สนใจที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่จะสามารถนำไปใช้กับ fully connected ได้นั่นเองครับ โดยวิธีการนะครับ อย่างแรกเขาก็จะเอา feature map ที่เราได้มาเนี่ยมาทำการ projection กับตำแหน่งครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้เหมือนเป็นบริเวณที่ถูกตัดออกมานั่นเองครับ กลายเป็นพื้นที่ที่สนใจครับ เป็นส่วนต่างๆ จากนั้นครับเขาก็จะนำพื้นที่ตรงนี้ครับไปผ่าน อาร์ โอ ไอ pooling ครับ จะได้เป็นขนาดที่เหมาะสมจะไปใช้ต่อไปครับ จากนั้นตัว feature map ที่ถูกตัดมาตรงนี้ครับ จะถูก flatten ครับ กลายเป็นเวกเตอร์นั่นเองครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะเอาไปผ่าน fully connected ครับ แล้วก็จะมาที่เอ่อ softmax ครับ ก็จะถือว่าสิ้นสุดการทำนายผลนั่นเองครับ โดย softmax ผลลัพธ์สุดท้ายเราก็จะได้ออกมาเป็นคลาสต่างๆครับ โดยที่ ก็จะบอกว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เขาก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งครับ ก็คือส่วนของการ regression ครับโดยในส่วนนี้นะครับ หน้าที่หลักๆ ก็คือเขาจะทำการปรับปรุงตำแหน่ง ของวัตถุที่เขาได้มานั่นเองครับ ให้มันมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนที่จะเอาไปตีกรอบลงบนภาพต้นฉบับ เป็น final result ครับ โดยตำแหน่งของ regression นะครับ ก็จะอยู่ในวงกลมสีแดงตรงนั้นนั่นเองครับ และก็แน่นอนนะครับว่าวิธีการที่เราจะ นำไปพัฒนาเนี่ยไม่ใช่ Faster อาร์ ซี เอ็น เอ็น ครับ แต่เป็น Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น ครับ ดังนั้นมันจึงมีอีกหนึ่งขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาครับ นั่นก็คือกระบวนการทำซ้ำครับ โดยในส่วนนี้นะครับก็คือเขาได้ทำซ้ำในส่วนของ Fast อาร์ ซี เอ็น เอ็น นั่นเองครับ เพิ่มขึ้นมาอีก สอง รอบครับนี่ครับจะเห็นว่ามันมีการไปเข้า อาร์ โอ ไอ pooling ใช่ไหมครับ แล้วก็ไป classification แล้วก็ทำ regression แล้วทีเนี้ยเขาก็จะเอาผลลัพธ์จาก regression เนี่ยครับไปทำไปเข้า อาร์ โอ ไอ pooling อีกรอบครับ แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปอีก สอง รอบ จนได้ผลลัพธ์ออกมานั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเหตุผลใดทำไมเขาต้องทำซ้ำครับ เราไปรู้จักกับ ค่า ไอ โอ ยู กันก่อนครับ โดยที่ค่า ไอ โอ ยู นะครับ ก็เป็นค่าที่เอาไว้บอกว่า ground truth หรือว่าเฉลยของเราเนี่ย มันซ้อนทับกับผลลัพธ์ที่โมเดลเรา predict ได้มากแค่ไหนครับ โดยตัวค่า ไอ โอ ยู ตรงนี้นะครับ ก็มีการนำไปใช้แทบจะทุกขั้นตอนเลยครับ ที่เกี่ยวข้องกับการบอกคุณภาพของสิ่งที่โมเดลมัน predict ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตอน train ครับ ที่จะเป็นตัวที่เอาไว้กำหนดว่าตัวใดเป็น positive ควรจะเอาไป train ต่อ หรือว่าตัวใดเป็น negative หรือว่าเป็น background นั่นเองครับ หรือจะเป็นตอนวัดผล ซึ่งตัวนี้ก็จะมีส่วนบอกว่าโมเดลเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนั่นเองครับ แต่ปัญหานะครับก็คือว่าสำหรับการ train เนี่ยครับโมเดลส่วนใหญ่มักจะกำหนดค่า ไอ โอ ยู ไว้ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ แต่เมื่อเราดูในภาพนะครับ เราจะเห็นว่าการใช้ค่า ไอ โอ ยู ที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันทำให้ได้ บริเวณที่ไม่เกี่ยวข้องมาเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ขยับค่า ไอ โอ ยู สูงขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยมันจะน้อยลงนั่นเองครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเราไม่สามารถขยับเกณฑ์ ไอ โอ ยู ขึ้นมาตรงๆได้ครับ เพราะว่าเมื่อถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ มันจะทำให้ค่าตัวที่มันเป็น positive เนี่ยมันมีจำนวนน้อยลงครับ แล้วก็ negative ก็จะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะเกิดปัญหาความไม่สมดุลกันของ positive กับ negative ครับ นอกจากนอกจากนี้เนี่ยเมื่อ positive มันน้อยลงมากๆแล้วครับ มันยังส่งผลให้เกิดปัญหา overfitting ของโมเดลเราได้ครับ ดังนั้นครับเขาก็เลยจึงได้มีการทดลองถ้าเกิดว่าทำซ้ำอะครับ ในส่วนของการทำนายผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ ซึ่งจาก ผลการทดลองของเขานะครับ ก็พบว่าจะเห็นว่าในรอบที่ สอง ในรอบที่ สาม เนี่ยจำนวนค่าที่มันเป็น ไอ โอ ยู เนี่ยมัน ที่มันสูงๆเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงขึ้นครับ โดยในรอบที่สามเนี่ยจะเห็นว่า ไอ โอ ยู ที่เป็นค่าสูงๆเนี่ยมันมีสูงมากเลยครับ นอกจากนี้พวก ไอ โอ ยู ต่ำๆเนี่ยมันก็ลดลงด้วยครับ จากตรงนี้ครับก็สามารถบอกได้ว่าเมื่อเราเอาไปทำซ้ำอะครับ มันจะทำให้เหมือนคุณภาพของตัว region proposal ที่เราหามาได้หรือคุณภาพของผลลัพธ์อะครับมันดีขึ้นครับ ดังนั้นนะครับจากแนวคิดดังกล่าวตรงนี้ครับจึงเป็นที่มาของสถาปัตยกรรม Cascade อาร์ ซี เอ็น ครับที่ได้เพิ่มการทำซ้ำขึ้นมาอีกสองรอบนั่นเองครับ โดยที่ตรงนี้ครับเขาได้มีการแก้ปัญหาที่มีไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ โดยตรงนี้ครับคือปัญหาที่ก่อนหน้านี้ครับเราจะพบว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ ไอ โอ ยู น้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราได้บริเวณที่ไม่เกี่ยวข้องมามากเกินไปใช่ไหมครับเขาจึงได้ทำการเหมือนเพิ่มค่า ไอ โอ ยู ในรอบที่สองและรอบที่สามด้วยครับเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหก แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด ตามลำดับครับ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับนะครับก็คือหลีกเลี่ยงปัญหา overfitting ได้ครับเพราะจำนวน positive เนี่ยมันมีมากขึ้นครับ อันที่สองก็คือสามารถฝึกฝนแบบจำลองด้วยค่า ไอ โอ ยู ที่สูงขึ้นได้ครับ และอันที่สามนะครับก็คือสามารถแยกแยะบริเวณที่คล้ายกับวัตถุออกได้ดียิ่งขึ้นครับ เพราะเราเพิ่มค่า ไอ โอ ยู ขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นผลการทดลองครับ สำหรับชุดข้อมูลที่ใช้ในการฝึกฝนแล้วก็การทดสอบนะครับ ได้มาจากการเก็บรวบรวมของคณะแพทย์ประจำโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองครับ โดยที่ชุดข้อมูลนะครับที่ได้รับมาเนี่ยก็จะอยู่ในประเภท พี เอ็น จี ครับ เป็นภาพ แล้วก็มีความกว้าง หนึ่งพันห้าสิบสอง พิกเซล มีความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก พิกเซล ครับ โดยชุดข้อมูลก็จะประกอบด้วยภาพเนื้อเยื่อทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพนะครับ โดยชุดข้อมูลภาพเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะมีจัดเป็นสี่รูปแบบด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ เป็นภาพเนื้อเยื่อที่ไม่มีต่อมน้ำเหลืองครับ สอง ครับ เป็นภาพเนื้อเยื่อที่มีต่อมน้ำเหลืองหนึ่งต่อมครับ สาม ครับ เป็นภาพเนื้อเยื่อที่มีต่อมน้ำเหลืองสองต่อม และ สี่ เป็นภาพเนื้อเยื่อที่มีต่อมน้ำเหลืองสามต่อมนั่นเองครับ สำหรับป้ายนะครับ หรือว่าเฉลยของชุดข้อมูลเนี่ยได้มาจาก คณะแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เป็นผู้เฉลยให้ครับว่าเนื้อเยื่อของต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันอยู่บริเวณใดของภาพเนื้อเยื่อครับ แต่ว่าเฉลยที่เราได้รับมานะครับ มันอยู่ในรูปแบบที่นำไปใช้ได้ยากลำบากครับ ดังนั้นเราก็เลยมีการจะทำขึ้นใหม่ครับ โดยอ้างอิงจากของเดิม โดยใช้โปรแกรมที่เรียกว่า makesense dot เอ ไอ ครับ ซึ่งผลลัพธ์นะครับ ก็จะสามารถ export ออกมาได้เป็นไฟล์ ซี เอส วี ครับ โดยใน ซี เอส วี ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมด แปด คอลัมน์ดังนี้ครับ ก็คือ สี่จุดแรกนะครับ จะ เนี่ยครับ หมายถึง สี่คอลัมน์แรกนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของ สี่เหลี่ยมที่มัน บ่งบอกว่าต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงไหนครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นมุมบนซ้ายของภาพครับ แต่ว่าจะอยู่ในแนวแกน x ครับ อันสองก็เป็น มุมบนซ้ายของภาพเหมือนกันครับ แต่ว่าจะอยู่ในแกน y ครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น width กับ height ก็คือจะเป็นความกว้างจากจุดมุมซ้ายครับ มาทางด้านขวา ส่วนอันนี้ height ก็จะเป็นความกว้างครับ จากจุดมุมซ้ายลงมาด้านล่างครับ ทีนี้ครับต่อไปก็จะเป็นชื่อรูปครับ เป็นความกว้างความแล้วก็ความยาวของภาพนั่นเองครับ โดยตัวชี้วัดก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวครับ จะมี precision recall false discovery rate accuracy rate แล้วก็ เอฟ วัน score ครับ โดยการทดสอบในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้มีการประยุกต์ใช้การทดสอบแบบไขว้ทบหรือว่า K-fold cross validation ครับ เพื่อให้มั่นใจว่าการทดลองของเราเนี่ยครับมันมีประสิทธิภาพครับ แล้วก็ไม่ได้เกิด overfitting กับชุดข้อมูลรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งครับ โดยผลการทดลองก็จะประกอบไปด้วย แปด วิธีการด้วยกันครับ ก็มี อาร์ ซี เอ็น เอ็น Faster อาร์ ซี เอ็น เอ็น Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น เอส เอส ดี YOLO เวอร์ชันสาม RetinaNet CornerNet แล้วก็ CenterNet ครับ สำหรับผลการทดลองนะครับ เราก็จะออกมาเป็นค่าเฉลี่ยครับ เพราะว่าเราทำเป็น K-fold cross validation ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะเอาทุก fold ครับมาเฉลี่ยกันได้เป็นตารางนี้ครับ จะพบว่า Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น เนี่ย เมื่อเรามาดูที่ เอฟ วัน score เนี่ย จะสูงที่สุดในทุกกรณีเลยครับ แล้วก็ false discovery rate ก็จะต่ำที่สุดเช่นกันครับ โดยที่ใน accuracy rate ของที่ไม่มีต่อมน้ำเหลืองนะครับ ก็สูงสุดเช่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เพื่อใช้ดูประกอบไปด้วยกับค่าเฉลี่ยครับ จะเห็นว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ไม่ได้สูงครับ มีการเปลี่ยนแปลงในทศนิยมลำดับที่สองเท่านั้นครับ โดยการอภิปรายผลนะครับ ก็สรุปได้ว่าวิธีการที่ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดนั่นก็คือ Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น นั่นเองครับ โดยได้ เอฟ วัน score เนี่ยในภาพรวมสูงถึง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ False Discovery Rate เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่านั้นครับ แล้วก็ในภาพที่ไม่มีต่อมน้ำเหลืองเนี่ย โมเดลเราก็ยังมีมีความแม่นยำทำนายถูกได้ถึง ศูนย์จุด แปดสี่ ด้วยกันครับ ซึ่งทำให้วิธีการ Cascade อาร์ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยครับ เป็นวิธีการที่น่าสนใจจะนำมาพัฒนาต่อเป็น วิธีการตรวจจับต่อมน้ำเหลืองจากภาพเนื้อเยื่อนั่นเองครับ ทีนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูผลลัพธ์อย่างละเอียดนะครับ เราจะพบว่ามันมีเคสที่ทำนายผิดถึง แปดสิบเอ็ด ภาพด้วยกันครับ จาก ภาพต่อมน้ำเหลืองทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด ภาพครับ โดยตรงนี้ครับคิดเป็นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนภาพทั้งหมดครับ แต่ด้วยความที่เราทำเป็น K-fold cross validation ใช่ไหมครับ จึงทำให้เหมือนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันกระจายไปอยู่ในแต่ละ fold ครับ จึงทำให้เหมือนผลลัพธ์มันไม่ค่อยสูงครับ โดยที่ ผลลัพธ์ที่ทำนายผิดนะครับ สามารถแบ่งได้เป็น สาม กรณีด้วยกันนะครับ ก็คือว่ากรณีที่หนึ่งเนี่ยก็คือโมเดลมัน predict เกินกว่าเฉลยที่มีครับ โดยเฉลยคือสีเขียวครับ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเหมือนโมเดล predict ได้สองอันแต่เฉลยมีหนึ่งอันนะครับ อันที่สองคือโมเดลมัน predict ได้เท่ากับจำนวนเฉลยที่มีครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ โมเดลเนี่ยมัน predict ได้น้อยกว่าเฉลยที่มีครับ โดยอย่างแรกนะครับ ในในกรณีที่มัน predict ได้มากกว่าเฉลยที่มีครับ มันแบ่งได้เป็น สี่ แบบครับ อย่างแรกก็คือ มัน predict ได้ส่วนที่เกินมาเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ ต่อมน้ำเหลืองเลยครับ อันที่สองนะครับ มันตีกรอบบริเวณต่อมน้ำเหลืองเดิมซ้ำครับ แบบเช่นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือต่อมน้ำเหลืองนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันตีซ้ำครับ แต่แค่มันใหญ่กว่า เฉลยเท่านั้นเองครับ อันที่สามครับ ก็คือ ส่วนที่เกินมาเนี่ย มันตีส่วน ของต่อมน้ำเหลืองเนี่ยย่อยเป็นส่วนเล็กๆครับ จะเห็นว่ากรอบสีแดงตรงเนี้ยมันตีส่วนครึ่งหนึ่งของต่อมน้ำเหลืองครับ และกรณีสุดท้ายครับ ส่วนที่เกินมานะครับ ก็คือมันทำการตีกรอบต่อมน้ำเหลืองรวมกันครับ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งอันครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ คือสีแดงตรงนี้ครับ สีแดงกรอบบนนะครับ ที่มันตีล้อมรอบกรอบของต่อมน้ำเหลืองสองต่อมเอาไว้ครับ ส่วนในกรณีที่มันพิจิตได้เท่ากับจำนวน ground truth หรือว่าจำนวนเฉลยนะครับ ก็คือมีหนึ่งกรณีเท่านั้นครับ ก็คือมันกรณีเป็นกรณีที่มันพิจิตมาได้เท่ากันนะครับ แต่ว่าขนาดมันต่างกันสิ้นเชิงครับ จนทำให้เหมือนกรอบนั้นนะครับ โดนพิจารณาว่ามันผิดนั่นเองครับ เพราะว่าค่า ไอ โอ ยู มันไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้ก็คือ ศูนย์จุดห้า ครับ และในกรณีที่น้อยกว่าป้ายตรงนี้ครับ ก็สามารถแบ่งได้เป็น สาม เคสครับ ก็คืออย่างแรกครับ มันพิจิตได้น้อยกว่า ground truth เพราะว่ามันทำการตีกรอบรวม ground truth สองอันเนี่ยรวมเป็นกรอบเดียวเลยครับ อันที่สองนะครับ ก็คือมันทำการ ตัว ตัวตัวสิ่งที่โมเดลมันพิจิตได้เนี่ยครับ มันหายไประหว่างการทำ classification ครับ คือตอนแรกมันมีนะครับ แต่พอมันโดน classification ปุ๊บ มันโดน classification เนี่ยตัดทิ้งไปครับ ทำให้มันหายไปครับ ส่วนในกรณีที่สามก็คือว่า มันไม่ถูกพบตั้งแต่ขั้นตอนการหาพื้นที่ที่สนใจแล้วครับ หรือว่าตั้งแต่ region proposal นั่นเองครับ บทสรุปนะครับ ก็คือว่าการดำเนินงานในครั้งนี้ครับ โปรเจกต์การตรวจจับต่อมน้ำเหลืองจากภาพเนื้อเยื่อครับ เป็นโครงงานที่ทำไปพร้อมกับการเรียนปริญญาตรีโครงการแววนวัตกรครับ โดยที่การกระทำในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะมุ่งเน้นไปที่การศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจหลักการเกี่ยวกับเทคโนโลยีการตรวจจับต่อมน้ำเหลืองครับ เพื่อนำไปพัฒนาเป็น โครงการการตรวจจับต่อมน้ำเหลืองนั่นเองครับ โดยที่ โครงงานนี้นะครับ ก็ได้มีการเริ่มมาตั้งแต่ ก่อนตั้งแต่ช่วงปีสามเทอมสองแล้วครับ โดยที่เน้นไปที่การทำความเข้าใจงานวิจัยง่ายๆครับ แล้วก็เพิ่มความยากขึ้นมา เริ่มมีการวิเคราะห์ผล เริ่มแบบมีการถามตอบแนวคิดในแต่ละงานอะไรเงี้ยครับ จนกระทั่งมีการทำการทดลองจริงครับ จนได้วิธีการที่เหมาะสมก็เป็นที่สิ้นสุดโครงงานนี้พอดีครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ ความรู้นี้ครับจะถูกนำไปพัฒนาเป็นโครงงานสำหรับ ปริญญาตรีโครงการแววนวัตกรต่อไปครับสำหรับปัญหาที่พบนะครับก็คือหนึ่งครับปัญหาเรื่องความล่าช้าของชุดข้อมูลครับเนื่องจากมันมีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับทำให้แพทย์อะครับไม่ค่อยมีเวลาในการจะทำชุดข้อมูลให้เราครับ เนื่องจากงานที่โรงพยาบาลก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับยังต้องเหมือนเจียดเวลามาช่วยในการทำชุดข้อมูลให้เราอีกครับอย่างที่สองก็คือในการทำงานบางอย่างนะครับ หรือว่าในการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยครับเราไม่สามารถตัดสินใจเองได้ครับแบบต้องพึ่งให้แพทย์เนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจว่าควรจะทำยังไงดีครับปัญหาที่สามนะครับก็คือการขอจริยธรรมเนี่ยมัน ล่าช้าเกินกว่าสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้ครับ โดยเหมือนจะล่าช้าประมาณ สองเดือนเลยครับและอันที่สุดท้ายนะครับก็คือปัญหาเราไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่เพียงพอครับทำให้เหมือนการทดลองอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้อย่างล่าช้าครับแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้น มากมายครับต้องหาวิธีแก้กันยกใหญ่เหมือนกันครับ และอันนี้ก็จะเป็น เอกสารรับรองจากทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเอกสารรับรองจริยธรรมจากสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนั่นเองครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ